จะซื้อทองนะครับไปให้กับคนที่เขาเกษียณราชการเป็นของขวัญวัยเกษียณเนี่ย ได้ไหมครับอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะลานบีนะมุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม พี่น้องให้ข้อมูลเพียงแค่ว่าซื้อของไปให้อนุญาต
ครับอือฮึ
แต่ถ้าพี่น้องให้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องซื้อไป
ครับ
เนี่ยเราก็จะเข้าใจเพิ่มเติมว่าเหตุผลในการซื้อเนี่ย
อือฮึ ครับ
มันคืออะไรเราก็จะได้บอกได้ซื้อไปเพื่ออย่างนั้นเพื่ออย่างนี้ฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮะรอมัรริบาถ้าเป็นการซื้อขายของที่ฮาลาลอนุญาตอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาอะไรมีผู้ซื้อมีผู้ขายมีราคาสินค้าถูกต้องเป็น
อือฮึแค่นั้นแหละครับ อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับ
มาจากสิ่งของที่เป็นสิ่งสกปรกนะยิสของฮารอมอะไรที่มันครบเงื่อนไขนะพี่น้องซื้อไปเถอะครับไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ แล้วก็ไปฮะดียะห์ก็ได้ครับผม
แล้วเอาไปให้การฮีบาก็เป็นนิติกรรมที่หลักการศาสนาอนุญาตอยู่แล้วและเป็นความดีด้วยตะฮาดูตะฮาบูรอซูลุลลอฮ์บอกว่าถ้ามีฮะดียะห์มีอะไรที่เป็นของกำนันนะเป็นของที่จะให้มอบกันเป็นเพื่อเป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสสำคัญสำคัญพวกนี้เป็นฮะดียะห์พวกนี้ให้กันไปเถอะครับแล้วมันก็จะเพิ่มความรักความปรองดองในหมู่พวกท่าน
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
ถ้ามีเจตนาบนพื้นฐานที่ฮาลาลแบบนี้อนุญาตไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ถ้ามีแต่เจตนามันเป็นเจตนาอื่นที่แอบแฝงอยู่นะอุ้ยเขามีเส้นมีสายเนี่ย
อืมครับ อ่า
ตอนนี้เขาเกษียณแล้วเขาจะได้ฝากงานให้เราอะไรแบบเนี้ย
ครับ อือฮึ อ่าครับผม
หรือเขาจะได้ช่วยเหลือเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือว่าเขาจะได้ให้สัมปทานเรื่องนี้เรื่องนี้กับเรา
อืมครับ
มันเป็นใต้โต๊ะหรือเป็นอะไรหรือเปล่าฉะนั้นในหลักของฟิกในหลักของชะรีอะห์เนี่ยอัลอะฮกามตะดูรุมันอิลละฮุกกลมของแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย
อือฮึ
ฉะนั้นเหตุปัจจัยเป็นไปในทิศทางไหนโดยเหตุแบบไหนผลมันก็จะออกมาผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบนั้น
ครับ
นั้นในเบื้องต้นผมไม่รู้นะเอาเท่าที่พี่น้องสอบถามก็คือ
อือฮึ
รวบรวมสตังค์กันไปให้
ครับ
โซ่แชร์เราเนี่ยเกษียณแล้วแชร์ได้พัก
เป็นของขวัญครับผม สลามอะลัยกุม
แล้วก็ซื้อให้กับแชร์ไปหรือให้โต๊ะไปอะไรแบบนี้ไม่มีปัญหา นะครับอนุญาต
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทางเจ้าของคำถามก็บอกว่า ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคนที่เราจะให้เขาเนี่ยเป็นผู้ชายด้วยและไอ้ทองที่เราจะให้ไปให้กับผู้ชายเนี่ยมันจะผิดหลักการไหมครับอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัดอนุญาตครับผู้ชายมีทองคำได้เขาก็ต้องออกซะกาต
ครับ ครับ อ่าฮะแต่ไม่ได้เอาไปใส่นะ
นะผู้ชายมีทองคำอย่าไปใช้เป็นเครื่องประดับ
ครับผม
นะ อย่าไปขายทองผู้ชายขายทองได้ไหม
ได้ครับผม
ได้แล้วให้เขาไปแล้วก็ไปเก็บเอาไว้แล้วก็เอาไปขาย
ครับผม นะฮะ
แต่เขาห้ามอะไรห้ามเอาไปใช้เป็นเครื่องประดับเป็นเครื่องของใช้แบบนั้นนะครับ
ห้ามไปใส่ ครับ ครับผม